Hi kids!
สวัสดีค่ะเด็ก
I am Mikey and this is C.
ๆผมชื่อไมกี้และนี่คือซีค่ะ
We have been talking about relationships.
เรากำลังพูดถึงความสัมพันธ์
We learned that God wants us to show love to everyone.
เราเรียนรู้ว่าพระเจ้าต้องการให้เราแสดงความรักต่อทุกคน
But we should be careful when we are choosing best friends.
แต่เราควรระมัดระวังในการเลือกเพื่อนที่ดี
God wants us to have good friends and be good friends.
พระเจ้าต้องการให้เรามีเพื่อนที่ดีและเป็นเพื่อนที่ดีด้วย
But how can we be good friends?
แต่เราจะเป็นเพื่อนที่ดีได้อย่างไร
One beautiful Saturday morning,
เช้าวันเสาร์ที่สวยงามวันหนึ่ง
some friends went to play at the park.
เพื่อนบางคนไปเล่นที่สวนสาธารณะ
They were so happy to be finished school for the week.
พวกเขามีความสุขมากที่เรียนจบในสัปดาห์นี้
And they planned to play all day together.
และพวกเขาวางแผนที่จะเล่นด้วยกันทั้งวัน
At first, they were having a lot of fun.
ตอนแรกพวกเขาเล่นสนุกมาก
But while they were playing,
แต่ในขณะที่พวกเขากำลังเล่นอยู่นั้น
one of the boys fell down.
เด็กชายคนหนึ่งล้มลง
He hurt his leg pretty bad.
เขาเจ็บขามาก
He couldn't walk home.
เขาไม่สามารถเดินกลับบ้านได้
The friends decided to help him.
เพื่อนๆตัดสินใจที่จะช่วยเหลือเขา
They got a big blanket
พวกเขาได้ผ้าห่มพื้นใหญ่
and the boy lay down on it.
และเด็กชายก็นอนลงบนนั้น
All the friends worked together to carry him home.
เพื่อนๆทุกคนช่วยกันพาเขากลับบ้าน
Even though they were planning to play outside all day,
ทั้งที่ตั้งใจจะออกไปเล่นข้างนอกทั้งวัน
the boy's leg hurt, so he had to stay inside.
เด็กชายเจ็บขาจึงต้องอยู่ข้างใน
The friends did not want to leave him alone.
เพื่อนๆไม่อยากทิ้งเขาไว้ตามลำพัง
So instead of playing outside,
ดังนั้นแทนที่จะออกไปเล่นข้างนอก
the friends found games they could play inside.
เพื่อนค้นหาเกมที่พวกเขาสามารถเล่นภายในได้
They sat and played together all day.
พวกเขานั่งเล่นด้วยกันทั้งวัน
Even though the kids could have gone back outside to play,
แม้ว่าเด็กๆจะกลับไปเล่นข้างนอกได้
they choose to be loyal
พวกเขาเลือกที่จะซื่อสัตย์
and find a way they could all have fun together.
และหาวิธีที่พวกเขาทุกคนสามารถมีความสนุกสนานร่วมกัน
Good friends are loyal.
เพื่อนที่ดีมีความภักดี
They help each other when they are in trouble
พวกเขาช่วยเหลือกันเมื่อมีปัญหา
and forgive each other when they have a fight.
และให้อภัยกันเมื่อทะเลาะกัน
Even when friends are on different teams,
แม้ว่าเพื่อนจะอยู่คนละทีมก็ตาม
they still treat each other with respect.
พวกเขายังคงปฏิบัติต่อกันด้วยความเคารพ
There is a story in the Bible about loyal friend.
มีเรื่องราวในพระคัมภีร์เกี่ยวกับเพื่อนที่ซื่อสัตย์
Her name is Ruth.
เธอชื่อนางรูธ
A famine came to Israel.
ความกันดารอาหารมาถึงอิสราเอล
Elimelech, Naomi, and their sons went to Moab to find food.
เอลิเมเลก นาโอมี และบุตรชายของพวกเขาไปหาอาหารที่โมอับ
Elimelech died.
จากนั้นเอลิเมเลกก็เสียชีวิต
The sons married Moabite women.
บุตรชายก็ได้แต่งงานกับสตรีชาวโมอับ
Their names were Orpah and Ruth.
ชื่อของพวกเขาคือโอปาและนางรูธ
But then the sons died too.
แต่แล้วลูกชายก็เสียชีวิตเช่นกัน
The three women had no husbands.
ผู้หญิงทั้งสามคนก็ไม่มีสามี
When the famine in Israel was over,
เมื่อการกันดารอาหารในอิสราเอลสิ้นสุดลง
Naomi decided to go home.
นาโอมีจึงตัดสินใจกลับบ้าน
Stay in Moab, Naomi told her daughters-in-law.
อยู่ในโมอับเถอะนะ นาโอมีบอกลูกสะใภ้ของเธอ
It's your home.
ที่นี่คือบ้านของคุณ
Orpah decided to stay.
โอปาจึงตัดสินใจอยู่ที่บ้าน
But Ruth said, Wherever you go, I will go.
แต่นางรูธพูดว่า ไม่ว่าคุณจะไปไหนฉันจะไปด้วย
Your people will be my people.
คนของคุณจะเป็นคนของฉัน
Your God will be my God.
พระเจ้าของคุณจะเป็นพระเจ้าของฉัน
Together, Ruth and Naomi went back to Israel.
นางรูธและนาโอมีเดินทางร่วมกันกลับไปที่อิสราเอล
It was harvest time in Israel.
เป็นเวลาเก็บเกี่ยวพอดีในอิสราเอล
Naomi told Ruth to gather the bits of grain left behind in the field.
นาโอมีบอกให้นางรูธรวบรวมเศษเมล็ดข้าวที่ถูกทิ้งไว้ในทุ่งนา
The field belonged to Boaz, Elimelech's relative.
และทุ่งนานี้เป็นของโบอาซญาติของเอลิเมเลก
Boaz approached Ruth.
โบอาซเข้าใกล้มาหานางรูธ
You were very kind to Naomi, Boaz said.
เธอใจดีกับนาโอมีมากโบอาซกล่าว
Leaving home must have been hard.
การจากบ้านของเธอมาน่าจะเป็นเรื่องยาก
May God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรเธอนะ
He gave Ruth food and told his workers to watch over her.
เขาให้อาหารนางรูธและบอกให้คนงานของโบอาซดูแลนางรูธด้วย
Ruth told Naomi what happened.
นางรูธจึงบอกนาโอมีว่าเกิดอะไรขึ้นวันนั้น
Naomi smiled.
นาโอมีก็ได้แต่ยิ้ม
When someone dies, his closest relative takes care of his family.
เมื่อมีคนเสียชีวิตญาติผู้ใกล้ชิดของเขาจะดูแลครอบครัวของเขา
That person is their kinsman redeemer.
บุคคลนั้นแหละเป็นญาติผู้ไถ่ของพวกเรา
Boaz is our kinsman redeemer.
และโบอาสนี่แหละเป็นญาติผู้ไถ่ของเรา
Stay close to him.
อยู่ใกล้ๆเขานะ
So Ruth stayed close to Boaz.
ดังนั้นนางรูธจึงอยู่ใกล้กับโบอาส
He liked her more each day.
โบอาสก็ชอบเธอมากขึ้นในแต่ละวัน
Boaz bought Elimelech's land
โบอาสตัดสินใจซื้อที่ดินของเอลีเมเลก
and took care of Naomi and Ruth.
และดูแลนาโอมีและนางรูธ
Then he asked Ruth to marry him.
จากนั้นเขาก็ขอให้นางรูธแต่งงานกับเขา
Ruth had a son called Obed.
นางรูธมีบุตรชายชื่อโอเบด
Obed's son was Jesse.
โอเบดมีบุตรชายชื่อเจสสี
Jesse's son was David.
และเจสสีมีบุตรชายชื่อดาวิด
And David became Israel's greatest king.
และดาวิดกลายเป็นกษัตริย์ที่ใหญ่ที่สุดของอิสราเอล
So God blessed Ruth just as Boaz had prayed.
ดังนั้นพระเจ้าจึงอวยพรให้นางรูธเหมือนกับที่โบอาสอธิษฐานขอ
When Ruth and Naomi's husband died,
เมื่อรูธและนาโอมีสามีของเธอเสียชีวิตลง
Ruth could have returned home to her parents.
รูธอาจกลับบ้านไปหาพ่อแม่ของเธอได้
But she did not.
แต่เธอไม่ทำ
She was a loyal friend and stayed with Naomi,
เธอเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์และอยู่กับนาโอมี
even when times were tough.
แม้ว่าเวลาที่ยากลำบาก
Our verse for today is this:
พระคัมภีร์วันนี้คือ
Proverbs 17, verse 17.
สุภาษิตบทที่ 17 ข้อที่ 17
A friend is always loyal, and a brother is born to help in time of need.
มิตรสหายก็มีความรักอยู่ทุกเวลา และพี่น้องเกิดมาเพื่อช่วยกันยามทุกข์ยาก
Can you say that with me?
พูดกับฉันอีกที
Proverbs 17, verse 17.
สุภาษิตบทที่ 17 ข้อที่ 17
A friend is always loyal, and a brother is born to help in time of need.
มิตรสหายก็มีความรักอยู่ทุกเวลา และพี่น้องเกิดมาเพื่อช่วยกันยามทุกข์ยาก
Good friends are loyal.
เพื่อนที่ดีมีความซื่อสัตย์
They forgive each other when they mess up.
พวกเขาให้อภัยซึ่งกันและกันเมื่อพวกเขาทะเลาะกัน
And they don't turn their backs on each other when things get hard.
และพวกเขาจะไม่หันหลังให้กันเมื่อสิ่งยากลำบาก
Why are friends always loyal?
ทำไมเพื่อนถึงซื่อสัตย์เสมอ
Because Jesus is loyal to us.
เพราะพระเยซูคือซื่อสัตย์กับเรา
His love for us never changes.
ความรักที่พระองค์มีต่อเราไม่เคยเปลี่ยน
He doesn't ever leave us when we have hard times.
พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเราเมื่อเวลาที่เราลำบาก
Sometimes we need to be reminded of that.
บางครั้งเราต้องนึกถึงสิ่งนั้น
Last year, I got sick and I had to go get surgery, and I had to stay in the hospital for a couple of nights. And one of my friends, Lydia, she brought me 100 pencil colors and a stuffy, and we colored inside the hospital together. She was a good friend.
Our key for today is this.
กุญแจสำคัญของเราวันนี้คือ
Good friends are loyal.
เพื่อนที่ดีคือความซื่อสัตย์
Let's say it together.
มาพูดพร้อมกันค่ะ
Good friends are loyal.
เพื่อนที่ดีคือความซื่อสัตย์
Good friends don't turn their back on you
เพื่อนที่ดีจะไม่หันหลังให้คุณ
and are always there for you when you need them.
และพร้อมอยู่เคียงข้างคุณเสมอเมื่อคุณต้องการ
Ruth could have gone home instead of staying with Naomi.
รูธอาจกลับบ้านแทนที่จะอยู่กับนาโอมี
But she was Naomi's friend.
แต่เธอเป็นเพื่อนของนาโอมี
And friends stick together even when times are tough.
และเพื่อนก็อยู่เคียงข้างแม้ในเวลาที่ยากลำบาก
Even when friends are on different teams.
แม้ว่าเพื่อนจะอยู่คนละทีมก็ตาม
You should look for ways to be there for your friends too.
คุณควรมองหาวิธีที่อยู่ที่นั่นเพื่อเพื่อนของคุณด้วย
If they are sad or upset,
หากพวกเขารู้สึกเสียใจหรือโศกเศร้า
just listen to them.
เพียงแค่ฟังพวกเขา
If bad things are happening to them,
หากมีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นกับพวกเขา
be there for them.
อยู่ที่นั่นเพื่อพวกเขา
If they've made a mistake or hurt your feelings,
หากพวกเขาทำผิดหรือทำร้ายความรู้สึกของคุณ
forgive them.
ยกโทษให้แก่พวกเขา
We can be loyal friends
เราสามารถเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์
because Jesus is a loyal friend to us.
เพราะพระเยซูเป็นเพื่อนซื่อสัตย์ต่อเรา
Jesus will always be there for you.
พระเยซูจะอยู่ที่นั่นเพื่อคุณเสมอ
He's the most loyal friend you can ask for.
พระองค์เป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดที่คุณทูลขอได้
And He gave us the best example to follow.
และพระองค์ประทานตัวอย่างที่ดีที่สุดแก่เราให้ทำตาม
Let's pray.
มาอธิษฐานกันค่ะ
Dear Jesus,
พระเยซูที่รัก
thank you for giving me loyal friends.
ขอบคุณที่ให้เพื่อนที่ซื่อสัตย์
Help me to be a loyal friend too,
ช่วยเหลือฉันให้ฉันเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ด้วย
and show others God's love.
และแสดงความรักของพระเจ้าแก่ผู้อื่น
And most of all,
และส่วนใหญ่ของทั้งหมด
thank you, Jesus, for being my friend.
ขอบคุณพระเยซูที่เป็นเพื่อนของฉัน
The most loyal friend there is.
มีเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุด
I know you will never leave me.
ฉันรู้ว่าพระองค์จะไม่ทอดทิ้งฉัน
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู
amen.
เอเมน
Let's go to our ABCs.
ไปที่ ABC ของเรากันค่ะ
We just listened to an amazing message from the Bible.
เราเพิ่งฟังเรื่องราวที่สุดยอดจากพระคัมภีร์
You may have never asked Jesus into your heart before.
หนูอาจไม่เคยขอให้พระเยซูเข้ามาในใจ
Right now, I'm going to tell you how you can do that.
ตอนนี้พี่จะบอกหนูว่าตอนนี้หนูสามารถทำได้
Just remember your ABCs.
หนูจำแค่ A B และก็ C
A. Admit.
A คือ admit ยอมรับ
Admit that you have done wrong
ยอมรับว่าเราเคยทำผิด
and ask God to forgive you for disobeying Him.
และขอพระเจ้าอภัยให้หนูที่หนูเคยไม่เชื่อฟังพระองค์
B. Believe.
และก็ B คือความเชื่อ
Believe God sent Jesus to take the punishment for your sin.
เชื่อว่าพระเจ้าส่งพระเยซูลงมารับโทษบาปแทนหนู
Trust that you're forgiven because Jesus made you right with God.
วางใจว่าหนูได้รับการอภัยบาปเพราะพระเยซูทำให้หนูเป็นคนชอบธรรมต่อพระเจ้า
C. Choose.
และ C คือ choose การตัดสินใจ
Choose to spend your whole life depending on God's power.
เลือกที่จะมอบชีวิตของหนูพึ่งพาในฤทธิอำนาจของพระเยซูคริสต์
He will help you to say no to sin
พระเยซูจะช่วยให้หนูไม่ทำบาปอีกต่อไป
and help you live and love like Jesus.
และช่วยให้หนูมีชีวิตและมีความรักเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์
Now, you can tell others that God is your leader
จากนี้ไปหนูสามารถบอกผู้อื่นได้ว่าพระเจ้าเป็นผู้นำในชีวิตของหนู
and your best friend.
และเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของหนู
Did you make this choice today?
ถ้าวันนี้หนูได้เลือกและตัดสินใจตามที่พี่บอกแล้ว
Be sure to tell us about it.
อย่าลืมบอกพี่ด้วยนะคะ
Goodbye for now.
ลาก่อนค่ะตอนนี้